สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ วันนี้นะคะพามาส่งงานสระว่ายน้ำสวยๆของเรานะคะ บ้านคุณข้าวฟ่างที่อ่อนนุชค่ะ สระนี้นะคะเป็นสระสกิมเมอร์ค่ะ มีความยาวนะคะ สิบเอ็ด เมตรค่ะ และก็ความกว้าง สี่ เมตรนะคะ มีโซนที่นั่งสระเด็กตรงนี้ด้วย อ่า ขนาดนะคะ สองคูณสามเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นที่นั่ง โซนสระเด็ก แล้วก็มีบันไดเล็กๆนะคะ สองค่ะ ให้เดินลงไปเล่นในสระได้เลยจ้า ปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาติสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้ำใสๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากให้เราไปทำสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้ให้นะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เราจะไปมอบความสุขให้ท่านถึงบ้านนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ